อืม
จักอยากได้ต้นบ่จักเลยเนาะสมติน่ะเฮ็ดเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
แต่ก็เฮ็ดให้
ได้เฮ็ดให้
เฮ็ดเบิด
เฮ็ดเบิดทุกอย่างแต่ว่าก็ยังบ่เซายังบ่หาย
มื้อเช้า
ก็ยังเป็นอันนี้คือเก่า
บ่แม่นเฮ็ดบ่ถูกข้อเพิ่นบ่เนาะหรือจังใดเนาะบ่ครับเนาะ
บ่จักขอเนาะ
อ่าแต่ปัจจุบันนี้ได้ทำไมก็ยังได้แบบว่าเต้นแล่นหาคือเก่าบ่
ยาย บ่ยาเลย
อย่า
ยา
คือยอมแพ้แล้ว
โดยพี่น้องเลยกราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ยกายินดีต้อนรับทุกทุกท่านเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุพลคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อนี้เนาะอ่าทางบ่าวคำก็ได้เดินทางมาหาอ่าครอบครัวของอ่าสาวสาวสาเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าซึ่งนั้นทางบ่าวคำก็ยังบ่เคยมาจากเทื่อได้เทื่อแรกมื้อนี้เนาะ อ่าก็มีแต่ว่าสิพาทุกคนเข้าไปติดตามรับชมนำกันอ่าเพราะว่าบ่คำเห็นนำคลิปได้พี่น้องเอ้ยอ่าหลายๆช่องเนาะแต่หลายทีมงานเข้ามาถ่ายทำเพิ่นอ่าอันนี้ก็คล้ายๆเคียงกันแบบอ่ากับน้องเต้าเพิ่นประมาณนี้แหละกับสาวเต้าเพิ่นอ่าประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอาการของเพิ่นก็อ่าบ่คำบ่ได้เห็นเพิ่นถือว่าแต่โดนตะกี้เห็นอยู่ตะกี้เรื่อยอ่าอ่าเพิ่นมักแล่นหยอกผู้ชาย <laughs> ตะกี้ได้พี่น้อง อ่า ทางบ่คำไปโรงหำเฮียนสิได้ประมาณแต่อ่ายังน้อยๆตะกี้เล่นอ่าเพิ่นไล่ไล่หยอกผู้ชายอ่าผู้เป็นแม่ก็เล่นตามก้นอ่าบ่ฮู้ว่าอ่าพยาธิพยาเพิ่นเป็นจังไดเนาะอ่าก็เลยสิพาทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมนำกัน มาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะพอดีว่าได้ซื้อเครื่องซื้อของมาต้อนเพิ่นอยู่มื้อนี้อ่าไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นจังไดอ่าเราก็อยู่เทิงเถียงพุ่นแหละผู้อ๋อนอนนาประจำดอกเบิ่งนี่เนาะ อยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องมื้อนี้อ่ามานำกันกับบ่าวเวียดไปสองคนคือเก่า ไปพี่น้องเอ้ยจังไดกะโอเคเนาะทางบ่าวเวียดเพิ่นก็โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่า
มาเบิ่งแล้วก็อ่าเห็นในช่อง YouTube คือว่าน่ะเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ซื้อนมขนมฝากมาต้อนเพิ่น
มีทีมงานเข้ามาถ่ายเพิ่น ทางบ่คำ
เยี่ยมมายามอยู่เลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาฝากมาตอนเพิ่นก็ได้
ได้บอกครับ
ฮะ
แม่น
นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเอามานำกันกับบ่เวียดเพิ่นมื้อนี้
โอ้ยสบายดีเนาะ
สบายดี เนาะ
โอ้
ถือว่าถือเลขได้ได้เฮาสองคนมื้อนี้เนาะ
เทื่อแรกเทื่อแรกอ่า
เห็นแต่ในอันหลายๆช่องเพิ่น
ไม่ในหลายช่องอยู่ก็อ่าคือคลิปนี่ก็คือเว่านั่นล่ะเนาะก็ยังบ่ซ้ำตัวจริงเปิดพี่น้องเอ้ยมาถามเบิ่งเลยมื้อนี้
แม่น มาถามไทยเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ยพากันถามทางมาผู้หันโอ้ยไป
ชี้ใต้ชี้เหนือบ่วะครับ
แม่นไปบัดนี้บ่เวียด
ไปไปไปเนาะ
ไปถามไปเยี่ยมไปยามเบิ่งนํกันพี่น้องเลยเนาะอืม
เนาะ
แม่
อยู่ถึงถึงละถึงได้บ่ครับมื้อนี้ยิงคู่เลยเนาะเฮาเนาะ
ยิงขู่เลย
เพราะว่าจังได๋ตะเว้นนี่ก็เริ่มค่อยค่ำลงแรงแล้วได้นี่เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
อ๋อขึ้นคือจังได๋มีทหารหลายแท้นี่
เนาะ
ก็เข้าไปอยู่บ่
สำลาบอยู่นี่นอนเผาประตูอยู่ <laughs> ขออนุญาตในเด้อฉัน
โอ้ยเนาะไปไปไป ขึ้นไปเบิ่งไปชมกันอยู่ทางเทิงพุ่นละเนาะบ่เพิ่มเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลมเลยพี่น้องเลยแบบเดียวกับเมื่อวานนี่เนาะเวียดเนาะ
โอ้ยแม่
วานนี่ก็ลมเลยขออนุญาตขึ้นในเด้อเนาะเอออยู่เถียงอยู่ได้นี่ไปไปตามร้านขึ้นมาเด้อเว้ยเด้อ
อ่ายังจนท้ายมันขึ้นบ่ครับบ่
แม่นอึ๊บอึ๊บโอ้ยอยู่ถึงเถียงพี่นี่เนาะเอาสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดี
สบายดีสบายดี
โอ้ขึ้นขึ้นยากว่าบ่เคยขึ้นบ่ก็ได้แต่โดดละ
อืม บ่
มันจะสั้นแน่
เออเนาะ
อ่าตกผมเนาะพบพ่อตัวจริงเนาะโดยเออสบายดีนะแม่เด้อ
สบายดี
โดยก็
อืม
ผู้นอนยังไงอยู่เนาะบ่ครับเนาะ
แม่น
อ่าอย่าไปแน่บ่ครับเนาะอ่า
เอาเอาเนาะอึบโอ้โห็
ก ตัวเถียงอยู่เถียงให้เถียงหน้าประจำเลยบ่นี่
โดย
อืมเนาะสาวสาวสาวซาเนาะเจ้าเนาะ
แม่นแม่นบ่แม่
โดย
เออคืออายุอานามแล้วเด้จักประมาณจักปีเลยนะ
สหาปี
สหปี
สาวห้าปี
สหาปี
รุ่นเอื้อยได้ซะเนาะ
โน่แม่นก็ถึกแล้วที่เอิ้นสาวเนาะหรือว่าเอิ้นเอื้อยก็ได้คือกัน
แม่น อืมได้คือกันพี่น้องเอ้ย
อื
แบบแต่ละมื้อนอนแบบซี้บ่หรือว่าจั่งใด
ม
บ่นั่ง
นั่ง
นั่ง
อ้าว
อืมคือมื้อนี้เป็นจั่งใดจั่งมื้อนี้คือนอนอยู่
เพิ่นสิชึมยาได้ไปกินยา
อืม
ยาเพิ่น
อืม
กินกินยาแบบมาจั่งใด
ยามาแต่หมอเมื่อวานนี่แหละ
อ
อืมื
มอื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 ม
ได้พาเพิ่นไปกวดบ่
โดยได้กวดชักไปแล้วเพิ่นเพิ่นเบิ่งเอาเพิ่นบ่กวดเพิ่น
เพิ่นบ่กวดซ้ำ
อืมเพิ่นบ่กลัว
เพิ่นบ่ได้กวดเด้นำหัน
อืม
โดยโดยเอ้าพอแล้วก็ขออนุญาตถามเด้อแม่เด้ออ่าคือเพิ่นนี่เป็นตั้งแต่เกิดบ่หรือจั่งใด
นะ บ่แต่เกิดก็บ่ได้เป็น
อืม
เป็น
เล็กเล็กแรกๆนี่ว่าเป็นอิหยังเกาะแม่อ่าทาง
ถ้าเพิ่นเป็นเนี่ยค่ะเพิ่นต้องเฮือน
ตกเฮือน
ตกคืน
โดย
อืม
อืม
ต้องเฮือนแต่ยังน้อย
ตกตกเฮือนนี่ได้จักปีแล้ว
หลายปีแล้ว
อืมคือคือแต่เกิดมานี่ปกติเนาะ
ติ
อืมประมาณได้จักปีแม่ที่เพิ่นอ่ายังได้ตกเฮือน
หาอยู่หากิน ประมาณสิบปลายปีแล้ว
อื
สิบปลายปี
ม
ตกเฮือน
อ่าตัวแสดงว่าเป็นแบบนี้มานี่ก็สิบปีแล้ว
ไปเก้าปีนี่แหละ
เก้าปี
เก้าปีที่เข้าสิบปี
โดย
อ๋อโต
โอ้เนาะ
ค่ะเป็นมันเป็นเป็นก็
อ่าผมน้องเอ้ยคือเลี้ยงเลี้ยงกันไปจั่งซี้แหละอยู่ไปจั่งซี้แหละอืมเนาะ
โดย บ่จักความผิดก็ได้แต่เบิ่งซื่อ
คืออ่าจั่งใดจะไปพาไปหาแพทย์หาหมอบ่
ไป
ไปหาแพทย์หาหมอก็ไปแบบ
ไปอยู่
ไป
หมอธรรมหมอหยังนำบ้านนำเมืองเราเด้
ไปเบิด
ไปเบิดทุกแบบทุกแนวแล้วเนาะเบิ่งแหน่จื่อแต่ว่าแนวมันอยากให้อ่าลูกดีลูกเซาซั่นซะอ่าหาทางชอกหาว่าซั่นนะ
อืม แต่ก็แต่ก่อนก็อาการหนักแบบนี้บ่
บ่
อาการของเพิ่นนี่หนักแบบนี้บ่แต่ก่อน
แต่ก่อนนะบ่แต่ก่อน
โดย
อืม
น่ะสิมักไป
มักไป
มักไปไปหาดินหาเที่ยว
อื
อืม
ม
แต่เพิ่นบ่ทันได้เป็นนัก
โดย
อืม
เริ่มเป็นหนักนี่ได้จักมื้อแล้ว
เริ่มเป็นนักนี่นักแห้งน่ะก็ได้สองปีเลยนะเป็นนัก
สองปีแล้วที่ว่าเป็น
อืม
สองปีนัก
หนักๆอืม
แบบว่าเนาะ
แสดงว่าคือเอ่อเอื้อยเพิ่นนี่บ่ได้ไปทางใดเลย
อืม
บ่ไปเลย
ว้า
ได้สองปีแล้วบ่ได้ไป
แบบ นอนอยู่แบบซี้เลยบ่แต่ละมื้อ
นั่งอยู่
นั่งอยู่แบบบ่ได้ออกลงทิ้งให้ทิ้งหน้าที่ว่าลงหลุมพุ่นบ่ได้ลงบ่
นั่งอยู่
บ่ได้ลง
เนาะ
บ่ได้ลง เป็นจั่งใดเนาะ
เป็นแบบใดเอ่อ
ลงบ่ได้ตีนแห้งจัง
เอ้า
เอ้า
ช่วงนั้นช่วงแต่ตะกี้คือว่าเห็นไปอยู่เนาะ
ไป
เพราะว่าบ่คำก็เห็นเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้น่ะ มหากะแข้งจังค่ะอันล้มๆมันหมอได้ค่ะอยู่นี่
โดยเอาเว้าแล้วก็
มันเด็กกะสิลุกได้น้อยๆหนึง
อืม
เอาแล้วขออนุญาตเนาะให้แม่เล่าอ่าตั้งแต่ต้นให้ฟังแหน่ก็แม่
โดยคือต้น
อ่ากกปลายสาเหตุของเพิ่น
เป็นได้แต่ต้นไม่ได้แต่ตกเฮือนน่ะ
อื
อืม
ม
ตกเฮือนตกเฮือนมาแต่ก็ซึมมาเลยแต่ก็เป็นทหน่อยทหน่อยนะ
เออคืออ่าค่อยๆเป็น
โดย
อ่าเริ่มเป็นเทื่อเล็กเทื่อน้อย
แม่น
อ่าเริ่มมานั่งแห้งนี่คือสองปี
โดย
สองปีขึ้นหลัง
โดย
ว้าวโทษน้องน้องเอ้ย
ทีมงานเข้ามาเยี่ยมก็อ่าเพิ่นปากเพิ่นเว้านำอยู่บ่
บ่ปาก
บ่บ่ค่อยปาก
บ่ว่า
บ่ปากมันนี่นะ
อืม
บัดอยู่นำพ่อนำแม่เด้อซะ
พ่อแม่ก็บ่ปาก
เอ้า
เอ้า
ค่าสองปีนี่บ่ปากตะกี้น่ะก้อนนั้นปาก
เออ
เออคือ
ตะกี้น่ะปากอยู่
คือคือบ่ปากมานี่สองปีแล้ว
สองปีแล้ว
จักสิว่าแนวใดเนาะบ่ครับเนาะ
ปาก
แม่น
ล่ำบาทปากบาทเดียวก็ได้เลย
อื
อืมคือคือซุมื้อนี้เด้ก็เอ่อมีเว้ามีหยังอยู่บ่
ม
เว้าอยู่จากอยากกินนี่ก็หันล่ำบาทนี่แหละถามบาท
เอ
อืม
เดียวก็ได้เอาสมอยเลย
อ เว้าเว้าเทื่อเดียวแล้วเลย
เทื่อเดียว
โอ้ยน้องพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่บ่แม่นว่าเราเว้าบ่ได้เนาะอ่าคือแบบว่า
แม่น
คือคิดแบบว่าบ่อยากปากว่าซั่นซะ
โดย
คือพะเอ่อหลายผู้หลายคนมาถามก็บ่บ่บ่ปากนำไผเลย
บ่ปาก
โอ้
อืม
โธ่
มีแต่แบบนี้แหละ
เนาะ
เห็นแต่ในคลิปที่เนาะเวทเนาะ
โดย
หลายช่องเข้ามา
มาเห็นตัวจริงคือจั่งใดบ่คำคือได้ยินเพิ่นเว้าว่าตบตีตัวเองบ่แม่
แม่น
ตี
อืม
เพิ่นเป็นหยังเนาะ
ก็บ่ฮู้
บ่รู้สาเหตุเลย
ว่าตัวเองตีตัวเอง
อืม
อืม
ตีนมือก็
เป็นจั่งใดแม่
มันจะเอาได้ลำบ่ได้แต่เก่า
อืม
มีแต่ล่างวัดตี
แบบตัวเองเฮ็ดตัวเองคิดบ่แม่
บาด บาดเบิดเลย
ตีตัวเอง
เฮ็ดตัวเองเลยพี่น้อง
ตีไม้ตีตอกหั้นแหละชัด
เนาะ
นางกกเสาก็ชัดไม้กกเสามา
อืม
อา
ยังนะ
โธ่เนาะว่าครับเนาะ
ตีมือ
แม่น
กระเทิดได้มาซำนี้ก็เบิ่งอยากถามเบิ่งอยู่เนาะ
ตีนี่ บาดเบิด
แม่นถามเบิ่งดูบ่เวีย
แล้วเบิด
อ่าบ่แม่อะคือไปไปหาหมอทำหมอนี่นำบ้านนำเมืองเฮานี่เพิ่นว่ามีแนวเฮ็ดบ่หรือว่าแบบใด
ทำตัวเอง ตอนนั้นเป็นตะกี้แต่ก่อนนะอยู่น้ำถ้ำอยู่
อยู่
อยู่น้ำ
โด
นำธรรมอยู่นำศีลนำ
ถ้ำพวกถ้ำ
อืม
ธรรมนะ
นั่นแหละ
อ่าเขาทำ
อ่า
บัดนี้เพิ่นปัวบ่ได้แต่เพิ่นให้ออก
อ้อ
ก็ได้ออก
เออก็บ่ได้ไปหมดไปหมอเบิ่งบ่
ไปเบิด
ไปเบิด
เพิ่
ออกแต่ถ้ำแล้ว
ทุกแบบ
เพิ่นว่าเป็นหยังก็บัดนี้
ก็ไป เบิด
แต่แต่ละหมอน่ะเพิ่นว่ามาจั่งใดซะแม่
มันหลายแนวเนาะ
เนาะ
หมอหนึ่งก็นิดหนึ่งหมอหนึ่งก็อันหนึ่ง
อืม
ก็ไปจับข้างนอก
อืม
จักคนสิว่าเราก็
เมื่อยเฮ็ด
อา
หาซอกหาทางปิดปัวอยู่เนาะ
เลย
แต่ก็จักจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่คุมื้อนี้ก็เบิ่งมีไผแหน่จะเบิ่งช่วยนี่หึ
เดี๋ยวนี้
แม่นๆ
ไปไม่ได้เบิ่งแล้วแต่พ่อกับแม่นะกับอ้ายนะ
อืม มี
อ
อยู่
แต่พ่อกับแม่
ื
อ้าย
ม
พี่น้องนั่นนั่นแหละใกล้กันนะเบิ่งก็พอได้แต่เบิ่งที่น่าชองเบิ่งกันนะมันจะความเห็ด
อืม เนาะ ในเพิ่นนอนเลยพี่น้อง
คืออ่าข้าวน้ำนี่กินได้ปกติบ่
ข้าวก็ดังนึกดังมือก็เบิดมือก็บ่กิน
อืม
คือมื้อนี้ได้ใช่ไหม
มื้อนี้ยังบ่ได้กินเลยมื้อนี้
ป๊าดโตลึกกว่าเนาะ
มื้อนี้นี่เรื่องข้าวน้ำนี่ยังบ่ได้กินเลยมื้อนี้
ยังบ่กินเลย
อ๋อโธ่เนาะบ่ครับเนาะ
เมื่อวานนี่มาแต่กวดยังได้กินเมื่อวาน
อื
อืม
มโดยโดย
กินก็แต่ตอนได้เมื่อวานยังบ่กินเลยกินข้าวเลย
บ่อยากบ่เนาะ
อา คือเราเว้าที่เพิ่นน่ะได้ยินเนาะน่าจะได้ยิน
แต่บ่ปากนะ
จะได้
แต่บ่ปากอา
อืม
จักสิว่าแนวใดเนาะบ่ครับเนาะมาเห็นแล้วก็โอ้ยเป็นตา
แม่น เป็นอันตันเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าหยังบ่อยากออกนี่ก็ได้
อ่า นี่
มาพบมาพ้อตัวจริงเพิ่นก็เนาะ
ความอ่าเป็นเศษเป็นสาวได้ซำนี้เนาะบ่ครับเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
พ่อแม่ก็บ่จักความ
อา พ่อกับแม่ก็บ่จักความสิปิ่นสิปัวเลย
บ่จัก
บ่จักคำสิเว้าสิว่าเลยล่ะ
อืม
อาโธ่เนาะ
นอนอยู่นาประจำเลยนะเนาะเบิ่งนี่เนาะ
เลย
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องนะอ่าแบบช่วงสิลำบากเนาะ
แบบลำลำบากคือแบบเส้นเอ็นนี่คือแบบจ่องของเว้านี่
เลย
เบิ่งเบิ่งแล้วนอนหั้นนะ
แต่ว่าเพิ่นก็ลุกนั่งลุกหยังอยู่ติแม่
ดึงลุก
ดึงลุก
ดึงลุก โอ้โธ่
ลุกเองบ่ได้ลุกเทื่อคันได้นอนเพิ่นก็ดึงลุก
เออเจ้าว่าเราอยากลุกอยู่บ่จักเด้อแม่ คือเว้าแหล้วเนาะเว้าเว้ากันบ่รู้เรื่อง คือเอ่อแม่ถามว่าลูกบ่ก็เพิ่นบ่เว้านำก็คือ
บ่
อืมบ่จักแล้วเนาะ
บ่จัก
ดึงลูกเอง
อา อื
ที่เราเพิ่นกินยาซึมเพิ่นหากระลุ่มนอนทุกวัน
ม อื
แบบ
ป้าก็
ม
อ่าทางบ่คำเห็นคลิปมื้อนะช่วงหลังๆนะคือเห็นอ่าเลายืนนำมันกกโฉกกกเสาเสียเลาเฮ็ดหยัง
นอน ยืน ยืนเนี่ยก็ คันได้ยืนพอกอะไรกับพอกนั้น
โอ
อื้
คันได้นั่งก็นั่งใช้อยู่หัน
ม
บ่
อาจักสิว่าเป็นหยังเนาะบ่ครับเนาะ
อืม
คือปะให้นั่งพอกนี่ก็พอกนี่เลย
อยู่หัน
ให้ยืนพอกนี่ก็พอกนี่
อยู่หันเลย
โอ้โธ่เนาะคือแบบข้าวต้มขนมหลายคู่หลายคนเอามาให้สิได้เพิ่นก็กินอยู่บ่แม่
บ่กินเดี๋ยว
อืม
บัดอยาก
อืมบัดอยากยังกินเนาะอา
มันอยากพุ่น
บ่อยากนี่กินบาทเดียว
อืม
อืมคืออันนี้ก็
ยันเราสิ
อันนี้นะเพียงว่าเรานั่นก็ให้ทั้งทาแม่เด้อกิน
สิว่าแนวใดเนาะ
เลย
เอาไปกิน อ่ายันมันอ่าพิษเพิ่นก็บ่ให้กิน
กินกินแบบบ่จักหยัง
ทางทาแม่ อืม
นี่จะยัดใส่อย่างเดียว
นั่นล่ะ ยัด
บ่
บัดกิน
ใส่อย่างเดียว
เลย
คือแบบประเภทนมประเภทหยังก็กินได้แล้วว่าแม่
ได้อยู่
อาให้แน่อยู่ซะเนาะ
แม่น
โอ้โธ่บ่คำเป็นหยัง
เป็นนมเป็นหยังก็ <coughs> บัดไม่ได้เป็นลูกกินก็สามกล่องสี่กล่องกินบาทเดียว
โอ้เว้าแล้วก็คือแบบอ่าอยากเฮียงจั่งกิน
กิน
แม่น
เลย
คือแบบบ่ฮู้สาเหตุเนาะว่าพยาธิพยาเพิ่นเป็นอ่าโรคอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าว่าแบบไปหาแพทย์หาหมอเพิ่นก็เว้าอีกแบบหนึ่งเนาะอ่า
อ่า
เลย
ไปหาทางหมอธรรมบ่อิหยังบ่ก็เว้าไปแบบหนึ่ง
เว้าแบบหนึ่ง
ก็คนละแนว
หาหมดหาหมอก็แบบหนึ่งอ่าคนละอย่าง
คนละอย่างเลยนะเนาะ
เลย
อ่าหลักๆที่เพิ่นเว้านี่ว่าเป็นหยังก็แม่
ไปสัก
ประสาท
ประสาท
หมอน
อืมบัด
สัก
ประสาทมอน
หมอมดหมอมอนำบ้านเราเด้
โอ้ได้อย่างเลย
หลายอย่างคันอ่า
เฮ็ดเบิดสมุปีเฮ็ด
อืม
จักอยากได้ต้นบ่จักไรหยังสมุปีน่ะเฮ็ดเฮ็ดเบิดทุกอย่าง
แต่ก็เฮ็ดให้
ได้เฮ็ดให้
เฮ็ดเบิด
อืม
เฮ็ดเบิดทุกอย่างแต่ว่าก็ยังบ่เซายังบ่หาย
บ่เศร้า
ก็ยังเป็นอันนี้คือเก่า
บ่แม่นเฮ็ดบ่ถูกข้อเพิ่นบ่เนาะหรือจั่งใดเนาะบ่ครับเนาะ
เดี๋ยวจะขอเนาะเฮ็ดได้
อ่าแต่ปัจจุบันนี้เด้ซะแม่ก็ยังได้แบบว่าเต้นแล่นหาคือเก่าบ่
บ่ยาเลย
อย่า
อืม
ยา
คือยอมแพ้แล้ว
ไปแต่พายหมอพายหยังที่จบกินยาไปยา
อืม อื ม
อืม
อาจักสิว่าแนวใดเนาะ
แม่น
ปะมันบ่มีเงินแน่ตอนที่ป้าฮอดช่องปีบ่มีเงินไปเอายามาต่อ
ถ้าว่า
โอ
อืมคืออัน
เอา
้
ตอนนั้นนี่
ยาให้กินมาช่วย
กินหืดกินยานี่คือไข้แน่บ่
ก็ใครใครได้แบบที่เรากินก็กินไปก็
อืม
ไปเรื่อยๆเห็นไหม
อืม
ถ้าว่าขาดยานี่เป็นจั่งใด
แบบนี้แหละ
อืม
มันบ่ได้กินถึงเลย
ถ้าว่ากินต่อเนื่องไปนี่มันก็สิอ่า
ว่า สิว่าสิทู่ไปก็ได้ใดแล้วแต่ว่าสิ
ดีสิเซาอยู่จักเนาะ
อืม
เช้าไปได้แล้ว
หืดยาไปเอาแต่ละเทื่อนี่เบิดเทื่อหนึ่งเท่าใด
หาก็มากินบ้านนี่
เออ
หาก็ไปเอาบ้านนี่ได้
โดย
หากกลับไปเอาเมื่อวานนี้
เทื่อหนึ่งเบิดเท่าใดบาดนี้
ไปบ้านนี่ค่ายาสี่แสน
อื
400,000
ม
อืมยากิน
ถือถือว่าหนักอยู่เดะเนาะ
แม่น
อืม
อ่า
แต่ว่าทางคือว่าทางแม่เพิ่นมาเอิ้นว่ามาในเนาะเวทเนาะ
เนาะ
ขาดยาแต่ดนเลย
ถ้าว่า
หากะ
สองปีแล้วบ่ได้กิน
ได้กินต่อเนื่องนี่คือสิดีสิเซาอยู่
แม่ถ้าว่ากินต่อเนื่องก็สิดีสิเซาอยู่
อืม
ว่าขออนุญาตได้ซะแม่บัดเพิ่นนั้นปวดหนักปวดเบาได้ซะบัดนี้เฮ็ดจั่งใด
ให้ย่ายืนกับลงกระบอนนั่นแหล้ว
อืม
อื มว่าแล้วก็ซ้ำเลี้ยงลูกน้อย
อืม ดู
แนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าลงตารางก็ลงบ่ได้เลยเนาะ
อ่า
ลงก็ได้
อืม
ลงก็ได้ดึงขึ้นทำอารมณ์ไป
คันว่าลงได้แต่ว่าเอาขึ้นนี่ลำบากเติบ
อืม
ลำบาก
ก็ก็เคยบ่แม่แบบว่าจับเพิ่นย่างในเถียงในหยังเคยบ่
ยางอยู่จับยางอยู่
อืม
อืม
แต่ก็บ่มีท่าทีว่าสิดีขึ้น
โดย
ว้าโต
จับยางไปเพราะว่าให้มันจำแห้งนะ
อืมคือแบบที่เนาะนอนก็แบบคือสิอยู่ยากเด้
โดย
อยู่ยากอยู่
ครึ่งแข้งครึ่งขาอยู่เบิ่งเพิ่นนี่ก็ได้
กลางคืนก็นอนอยู่นี่บ่
นอนนี่แหละกลางคืน
เจ้าว่าเราหนาวไปจักเนาะบ่ครับเนาะ
อืมถ้าว่าเพิ่นนั่นสมมุติว่าเพิ่นมื้อใดเทื่อเพิ่นบ่ได้กินยายาบ่กุมสิเป็นจั่งใดหันแฮงอยู่นี่ อันกว่านี้บ่
นั่ง
นั่ง
นั่งอยู่
อะอะ
นั่งก้มก็ชมอยู่หั่นแหล้ว
อืมอันนี้อันนี้
เออ
บ่ได้โอยหัวหน้าหัวตาใช่
นี่คืออ่า ยากุมเนาะอยากนอน
อยากกุม
ซึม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 ยา
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย
จนบ่จักคำสิเว้าเลยเนาะบ่ครับเนาะเห็นแต่ในกล้องบัดมาเบิ่งตัวจริงบัดโอ้ยแฮงคือเว้าหั่นแหละแฮงหนักไปคิดจังใดเนาะแล้วจังสิดีสิเศร้าเนาะบ่ครับเนาะ
แม่น แม่นๆ นั่นน่ะเนาะ
คือทางผู้เป็นแม่นี่ก็เบิดทางแหละฟังเว้านี่
เบิดทางแหละ
อืม
เอาแต่ไว้คิดเห็นนะว่าสิเห็น
เห็นลูกเป็นอันนี้ทางแม่นี่คิดจั่งใดจ๊ะ
อ่า
บ่จักแนวคิด
เนาะเอ้าอ่าสิลองถามเบิ่งถ้าว่าแม่ขอได้นำพ่อพี่น้อง FC เพิ่นนี่แม่อยากขอหยังเป็นสิ่งแรก
อยากขอเงินคำมาช่วยไปกวดไปหยังเอาหืดยามาเนี่ยเทื่อมันเช่าเนาะ
อื ม
อืม
บางทีมันเศร้า
อืมสิเช่า
หลักๆเลยคืออ่าอยาก
ปัจจัย
ได้เงิน ไป
อ่าน้ำใจ
โดย
ซื้อยาปัจจัยว่าซั่นซะ
ปัจจัยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าขอความช่วยเหลือเนอกจากพ่อพี่น้อง FC บ่แล้วก็ได้ อยากได้เงินไปต่อต่อยายทั้งอ่าสาวอ่าสาวสาเพิ่น
อืม น้องเพิ่น แม่น
บ่มีเงินก็หาก็ไปบ่ได้
อืม
บัดยาบัดอันเอามาแต่ละเทื่อบัดแพงเนาะ
เนาะ
อืม
400,000 500,000พู้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ปัจจัยหลักๆนี่ก็คือยาว่าซั่นซะ
เพิ่นมาให้กินแต่15วันแล้วก็ไปเอาอีก
อืม
15มื้อก็จั่งไปเอาอีก
โดย
อืม
หนักอยู่ได้เนาะว่าครับเนาะ
หนักอยู่ แบบขึ้นมาก็แบบนี้เลยเนาะ
แม่นแบบบ่เห็นลุกบ่เห็นติงเลย
อ่าแบบ อืม
แต่ว่าเราเว้าได้เรายังสิแบบว่าสื่อสารกันได้เนาะว่าเป็นหยังแน่แบบแต่ละมื้อแต่ละวัน
อืมสื่อสารกัน เพิ่นเป็นหยังนะฮะ
อ้าโต
ชี้แหละบ่จักความเห็น
อ่า
จะคำสิเว้าเลยเนาะ
แล้วแต่นั่งเบิ่งกันแบบนี้เลยเนาะทั้งท่าพ่อท่าแม่แล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย
เสร็จ เลย
อ่า
คันว่าพื้นสิปะสิถิ่มบัดจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะคันสิไปหาหั้นหานี่บัดปะอยู่ผู้เดียวปะบ่ได้
อืม
บ่ได้ปะ
อื
อืม
ม
เวลาเราไปอั่นผู้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเด้มีต้องมีผู้หนึ่งเนาะเบิ่งน่ะ
มีผู้หนึ่งอยู่
อยู่นำเนาะ
เลย
อืม
แต่ว่าไปเบิดทุกคนบ่แม่นแนวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้าบ่ได้
ปะบ่ได้เด้อคนในนี้เนาะ
เนาะ
อืม
มีแต่ว่าแป้นผ้าแป้นหยังเพิ่นแหละเนาะอ่าคันมีไม้มีหยังพออยากเอามาใส่อยู่ได้เนาะบ่คำเนาะยันบัดคือจังใดไอ้ช่วงที่เพิ่นว่าตีตัวเองลุกไป
แม่ อืม
ยืนไปพาฉันนี่ยันบ่อยู่
ฝาอันไผอันไม้กระตาดซั่นเนาะ
แม่น
เออ
ยันเพิ่นหมุนเพิ่นบุว่าซั่นซะ
เลย
แต่ก็บ่เคยมีที่สาเหตุนี่เนาะ
ยังบ่มี
อืมดีแล้วเนาะ
ซัดเพิ่นตีไปแล้วขาขาดนำขามือเพิ่นเลย
อ่า
อืม
ทำไปเลย
นั่นคืออ่าจังใดก็คือเห็นหลายคู่หลายคนเนาะอ่าจังใดที่เพิ่นว่าแบบยามเลยแบบมีแนวเฮ็ดบ่อิหยัง
ทำลูกได้ยืน ตี
อืม
บ่แบบว่าเห็นในหูในตาตีว่าซั่นคือจังใดบ่คำ
อ่า หมางเพเครื่องของเนาะ
อ่าอยู่ที่เอ่อบ้านนะบ้านโนนสันเนาะอ่าลุงลุงพันธุ์บ่อ่าที่ว่าเราเห็น้เราตีผีกันเด้บ่คำอ่าอันนี้ก็เว้าบ่สร้างแน่เนาะบ่คำเนาะ
โอ แม่นแม่นแม่น แม่น
อ่าบางทีเพิ่นเห็นในหูในตาเพิ่นเฮาบ่เห็นว่าซั่นซะ
อ่า
ก็เขาก็บ่ฮู้
จั่งใด
เนาะนั่นล่ะ
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งท่าแม่เพิ่น
จัง
เลย
อ่าเบิ่งแยงลูกแนวนี้แหละซะเนาะ
โอ้
เฮ็ดจั่งใดซะอ่าไปหาหมอหาหมอก็ยังบ่ช่วงบ่เซากินหืดกินยาก็
คือเก่า
เก่าถ้าว่ากินต่อเนื่องกันก็คือทั้งท่าแม่เพิ่นว่านะน่าสิเซาสิดีอยู่บ่จักพุ่นน่ะแต่ว่าช่วงนั้นบ่มีเงิน
โอ้ บ่มีต่อ
อืม
อื
หยุด
ม
หยุดเดี๋ยวก็หยุดเลย
หยุดประมาณสองปีบ่
สองปี
สองปีเต็มๆเลย
สองปีนี่แหละ
หาหากำลังไปเอาเทื่อแรกบ่ที่ว่าแม่เอามาให้กินเอง
คือเลขเมื่อวาน
อืม
หากินคืนนี้กับมื้อเช้านี่
แต่แต่ก็ไข้แน่อยู่บ่หรือ
อืม
เออยังไม่จักใคร
ว่า ยังยังบ่จักไข้เนาะหากำลังกิน
ยัง เลย
อ่าฟังเบิ่งถ้าว่ามีเงินมีคำก็เอามาให้กินแบบว่าจักสองสามงวดเบิ่งเนาะดี
อืม
เลย
ขึ้นบ่ดีขึ้นก็จังจะฮู้
แม่น
เพราะว่าเทื่อแรกคือกันกับใส่ปุ๋ยพริกนี่แหละ
แม่น
เลย
ยังบ่ทันเขียวบ่ทันกุ้มซ้ำใส่มือเดียว
เลย
อ่าอันนี้ก็คือกันพ่อพี่น้องเลย
อ้อแต่ว่าประมาณนี้แหล้วซะน้องบ่าวเวียด
โอ้มื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนก็ซื้ออ่าจังไดนมเนาะมาฝากมาต้อนทั้งอ่าเอื้อยเพิ่น
มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหล้วบัดนี้ อืม นม
เลย
แม่น
อ่าคือเฒ่าแม่เพิ่นเว้านั่นละเนาะกินบัตรหนึ่งสองสามกล่องก็บ่พอคือว่านั่นล่ะเนาะ
เลย
เวลาเพิ่นลงมากินก็ติ
เอาซะแม่เอาไว้ให้เอ่อเอื้อยเพิ่นเนาะอ่า
กิน
อืม อันนี้ก็เก็บไว้เด้อแม่เด้อ
มุกเข้าใจเด้อที่มาช่วยในอยู่ในกิน
อื ม นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมสุขภาพเข้มแข็งมา
โอ้ย
โดย
ได้อยู่ได้กิน
อ่านั่นคือกัน
เนาะเอา
ช้า
เนาะเซาไว
ถือว่า มีผู้รักผู้ใหญ่หรือว่า FC ท่านใดเนาะอยากอ่าจดช่วยทั้งครอบครัวของอ่า
เช้า อืม
ๆสาวๆเพิ่นเนาะ
สาวสาเพิ่นเนาะก็สามารถเนาะอ่าอย่างใดบอกคำ
บ่มีผู้มาช่วย
ติดต่อมาทาง
ติดต่อมาทาง
ก็
อ่าบ่าวคำกับ
อ่าบอกคำบอเวียดได้
เอามือหา
บ่าวเวีย
เนาะ
เพิ่นเลยแหล้ว
ดก็ได้พี่น้องเอ้ย
ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนนั่นล่ะเอาจังไดสะบอกคำเนาะกลับบ่เฮา
อ๋อ ไปไปกลับแล้วบัดนี้เนาะ
โดยมาเยี่ยมมายามเบิ่งอ่าเห็นกับหูกับตาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็
อ่า เอ้ยมื้อตายกลับปะได้เด้อบัดนี้เด้อยินบ่
เป็นตา
สบายดี
เออเพิ่นคือบ่ได้ยินนำเนาะ
เออเนาะ
เอาจังใดก็สู้ๆเด้อแม่เด้อเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคือว่านั่นล่ะอายุมั่นขวัญยืน
อ่า เอาสู้ๆอ่า เอาสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดี
อ่าสบายดีเด้ อเนาะเอา
ลงมาเป็นทีมห้อยแล้วพี่น้องไอ้บัดที่นี่อ่า อาการของสาวสาเพิ่นก็ถือว่าโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยน่าเป็นห่วงอยู่ อ่า คือทางทำไมเพิ่นว่ามา ถ้าว่ากินยาต่อเนื่องกันก็คือสิมีสิทธิ์เซาสิทธิ์หายอยู่เนาะแต่ว่าช่วงนั้นบัดบ่มีเงินไปต่อคือต่อยาหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยได้จุอ่า ก็ถือว่าหนักพอสมควรอยู่เนาะอ่าแล้วก็นอนแบบคือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคทางบ่คำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปได้เด้อบัดนี้ ก็คือสิได้พากันไปเวียกต่อจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะติดตามรับชมคลิปของบ่คำแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่คำในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะบ่คำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย.